ตอนที่แรกเลยเขาจะปล่อยหน้าฝน หน้าฝนเนี่ยเขาจะใช้รถดูดออกมา แล้วเขาก็จะมาทิ้งตามจุด สมมุติว่าที่ตรงไหนที่ว่าไม่มีคนไม่มีบ้านคน พอที่จะปล่อยลงคลองได้เขาก็จะปล่อยตรงนั้น ทีนี้ถามผลกระทบก็จะตั้งแต่ต้นน้ำปากคลองมาแล้วเนี่ยคือเป็นต้นน้ำข้างในเนี่ยจะเป็นปลายน้ำพอน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมันจะขึ้นจากทะเลเข้าไปข้างใน เห็นไหม ทีนี้ไปถึงข้างในอ่ะช่วงน้ำลงอ่ะน้ำลงอ่ะมันจะไหลลงมาออกมาปากคลองนี่ ปลาหรือว่าข่าวของทรัพยากรอะไรข้างในอ่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำเสียหรืออะไรอ่ะของก็จะตายหมดข้างในอ่ะ
วันหนึ่งเนี่ยอย่างขั้นต่ำเนี่ยวันเลยสองวันเลยสองสามพันบาทเราได้นะเราได้สองสามพันบาท แต่มันตอนนี้หายากแล้วปูเนี่ยที่เขาเคยไปลอยไปวางเนี่ยปกติเนี่ยวันหนึ่งเขาได้มาต่ำกว่ายี่สิบโลสามสิบโล เวลานี้กองหนึ่ง เนี่ยห้ากองเขาได้ปูแค่กิโลเดียวเองเนี่ยแล้วทุนเขาก็ลงทุนนะเขาก็หนักเขาอะเนี่ย ปกติเขาได้อยู่ได้นะวันปูเนี่ยเขาอยู่ได้ แต่นี่เขาอยู่ไม่ได้
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านกลุ่มประมงพื้นบ้านเรือเล็ก ตำบลปากน้ำประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ที่เคยได้รับผลกระทบจากการถูกบุกรุกป่าชายเลนเพื่อทำนากุ้ง ในช่วงวิกฤตปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทำให้พื้นที่ในอดีตที่เต็มไปด้วยทรัพยากรป่าชายเลนเริ่มลดน้อยลง ซึ่งได้รับคำยืนยันจากนายชโลมวงทิม ประธานชุมชนเทศบาลตำบลปากน้ำประแสว่า ปัญหาดังกล่าวทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณลุ่มน้ำได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากในขณะนั้นชาวบ้านยังรู้ไม่เท่าทันผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
ห้าสิบปีนะ ป่ายังสมบูรณ์มากเลยต้นกลางต้นไม้ต้นไหนใหญ่มากอายุเป็นร้อยร้อยปี หลังจากที่ลดลงมา ไอ้พวกสัมปทานนะรวมทั้งชาวบ้านด้วยลุงด้วย มันช่วยกันทำลายหมดเหลือแต่ตอคือในตำบลพระนามแสนะคือชีวิตเปลี่ยนเลย คือกุ้งหอยปูปลาหมดเลยนะไม่มีเลยน้ำในคลองเนี่ยร้อน เพราะมันไม่มีร่มเงา
ตำบลปากน้ำประแสเป็นตำบลหนึ่งในสิบห้าตำบลของอำเภอแกลงจังหวัดระยอง มีพื้นที่ติดต่อกับทางทิศตะวันออกของทะเลอ่าวไทย ห่างจากตัวเมืองระยองประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตร ชาวบ้านส่วนใหญ่ยึดอาชีพชาวประมงออกหากินทางทะเล ทั้งเรือใหญ่และเรือเล็ก ปัจจุบันสัตว์น้ำทะเลเริ่มลดน้อยลง ชาวประมงต้องออกเดินทางไกลขึ้น ส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตในชุมชนปากน้ำประแส ชาวบ้านปากน้ำประแสจึงมีการรวมตัวกันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จัดตั้งกลุ่มเครือข่ายลุ่มน้ำประแสขึ้น เพื่อเฝ้าระวังและทวงคืนพื้นป่าชายเลน กว่า สิบ ปีแล้วที่กลุ่มเครือข่ายลุ่มน้ำประแสได้จัดตั้งขึ้น จากการรวมตัวกันของชาวบ้าน ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลปากน้ำประแส ตำบลทองเกวียน ตำบลเนินค้อ ตำบลทุ่งควายกิน และตำบลคลองปูน โดยมีนายเฉลิมชัยหลิมประเสริฐเป็นแกนนำหลักในการจัดตั้งกลุ่มเครือข่าย
นี่ปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า ทำได้ยังไงบอกว่าเนี่ยน้ำจุลินทรีย์ งั้นเราก็เริ่มปลูกป่าเริ่มปรับสภาพน้ำเพิ่มอะไรเนี่ยในในในปีแรกๆเนี่ย แต่มันก็เราต้องทนทำเพราะว่า ยังตอบอะไรเขาไม่ได้ เราเราจะเริ่มตอบได้เมื่อปีที่สามที่สี่ขึ้นมาป่าเราก็เริ่มดีขึ้นเริ่มสมบูรณ์ขึ้นน้ำก็เริ่มสะอาดทรัพยากรก็เริ่มคืนเริ่มอะไรมา พอปีที่ห้าที่หกนี่ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ตอบได้ชัดชาวบ้านก็มีรายได้ก็เพิ่มเงินป่าชายเลนเนี่ยไม่ใช่ป่าน้ำเค็มนะถ้าเราพูดกันเป็นป่าน้ำกร่อยคือคือให้น้ำมาผสมน้ำให้กร่อยให้ได้เพราะว่ามันไม่ใช่มีแต่ป่าอย่างเดียวบางครั้งสัตว์น้ำ สัตว์น้ำกร่อยเนี่ยยังมีอีกหลายชนิดที่เรียกว่าสัตว์น้ำกร่อยเนี่ยเพราะสัตว์พวกนี้ก็เค็มมากเขาอยู่ไม่ได้แต่หลักระบบนิเวศเนี่ยทิ้งไม่ได้ ถ้าเราทิ้งระบบนิเวศเนี่ย พอระบบนิเวศพังน้ำเค็มก็ลุกมาคือป่าชายเลนเนี่ยคือกำแพง กำแพงที่จะกันคลื่นกันน้ำทะเลกันอะไรทุกอย่างถ้าหมดป่าชายเลนปุ๊บบุกเลยบุก ทะเลบุกแล้ว
ด้านหลังของดิฉันคือหนึ่งในกิจการบ่อเลี้ยงกุ้งที่ลุกล้ำพื้นที่ป่าชายเลนประมาณ ห้าสิบ ไร่ มาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งถ้าย้อนกลับไปก่อนพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า พื้นที่แห่งนี้จะเป็นป่าชายเลนทั้งหมด ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบนิเวศเสียหายและเปลี่ยนแปลงไป จากผลกระทบทางระบบนิเวศเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ทวีคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทำให้พื้นที่ป่าชายเลนจาก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ ลดลงเหลือเพียงแค่ หกพัน ไร่
ปัจจุบันเนี่ยมันดีขึ้นมามากไงมันดีดีกว่าเมื่อ สิบปีที่แล้วแหละแต่สิบปีที่แล้วเนี่ยความเสื่อมโทรมมันจะมา ก็หลังจากการโดนบุกรุก ความมันลงมาจนถึงขอบป่าเลยเนี่ยก่อนเป็นป่าชายเลนล้วนๆเลยข้างในเนี่ยมีแล้วลุกกันงั้นเนี่ยมีเหลือป่านิดเดียวแต่ตอนนี้เราไม่ให้บุกต่อแล้วไงแกจะมาบุกต่อไม่ได้แต่บุกต่อก็ชาวบ้านไม่มีที่อยู่ทำกินเช่นว่าบ่อกุ้งมันบุกรุกเช่นว่าปากทีสองหมื่นกว่าไร่เหลือหกพันไร่ไงบ่อกุ้งกินหมด เขาซื้อที่จากในทุนกันแบบว่ามันไม่มีผู้เสนอขายมาแบบว่าเขาซื้อถูกต้องมีแล้วก็เอาผสมกับที่บุกรุกไงเขามีก็ซื้อที่ถูกต้องห้าสิบไร่แต่ว่าบ่อเขาทั้งหมดเนี่ยมีตั้งห้าร้อยไร่เงี้ยเขาก็บุกรุกห้าร้อยเลยมาเป็นเนี่ยแล้วเขาก็ออกโฉนดออกอะไรตอนนั้นใครจะไปนั่นนะ ชาวบ้านก็ลุกขึ้นมาเลยเดี๋ยวก็โดนปืนอีก
กลุ่มเครือข่ายลุ่มน้ำประแสจึงร่วมกันฟื้นฟูระบบนิเวศ โดยการปลูกป่าชายเลนเสริมบริเวณพื้นที่ว่าง และการทำน้ำหมักจุลินทรีย์เพื่อสิ่งแวดล้อมโดยมีการหยดน้ำหมักเป็นจุดทั่วทุกตำบลบริเวณใกล้ลุ่มน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสีย
คนละต้นละต้นนี่เรา เขาให้เราเนี่ยทางเดียวกัน
จนทำให้ปัจจุบันมีพื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น เจ็ดพัน ไร่ ซึ่งปากน้ำประแสยังคงเป็นพื้นที่ศึกษาทางระบบนิเวศชายเลนที่สำคัญ อีกทั้งชาวบ้านยังได้เพาะเลี้ยงหอยนางรมเพื่อสร้างรายได้
เพราะว่ามันดินมันเองมันหายใจไม่ได้
รวมถึงเป็นพื้นที่พักหากินตลอดฤดูอพยพของนกชายเลนหายาก ตลอดเดือนตุลาคมถึงมีนาคมของทุกปี
คือว่าคนทำลายไม่มีนะป่าตอนเนี้ยก็ว่าเราไม่ให้ไปนั่นบอกว่าใครจะตัดต้องมาขอก่อนเอากี่ต้น เราเอาดาราปลูกเขามาปลูกทดแทน ถ้าเราไม่ทำให้จิตสำนึกเขาอย่างนั้นเดี๋ยวเขาใช้อย่างเดียวสู้ไม่ไหว
ปัจจุบันนายธานีสามารถกิจผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ได้ให้เทศบาลตำบลปากน้ำประแสก่อสร้างสะพานไม้ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว สามารถเดินทางเข้าไปในป่าโกงกางได้อย่างสะดวกและใกล้ชิดธรรมชาติ โดยภายในได้จัดสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลนเรือรบประแสหนึ่งร้อยปีขึ้น เพื่อไว้รองรับเยาวชนที่เดินทางมาร่วมอนุรักษ์และเรียนรู้ ตระหนักถึงคุณค่าของป่าชายเลน
จึงอยากจะบอก ชาวปากน้ำประแส ลูกหลานทั้งหลายว่าท่านช่วยกันรักษาป่าสมบูรณ์ตรงนี้ไว้ทางแสมต่างๆเนี่ยนอกจากจะเป็นส่วนที่ช่วยยึดเกาะทำให้ชายฝั่งแข็งแรงแล้วก็ยังเป็นด่านหรือเป็นเขื่อนอันสำคัญที่จะสกัดกั้นขยะที่มาจากทะเลไม่ให้เข้ามาที่ชายฝั่งนะครับไม่ให้เข้ามาสกปรกเลิกลกลุงลังเน่าเหม็นอยู่ใน บริเวณป่าชายเลนแห่งนี้นะครับแล้วขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ได้รักษาป่าอันสมบูรณ์ตรงนี้ไว้แล้วก็ ขอให้ชาวตำบลปากน้ำประแสเนี่ยได้รักษาป่านี้ไว้ให้ยั่งยืนตลอดไปนะครับอันจะทำให้ เกิดชีวิตสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ของของ สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ทะเลต่างๆแล้วก็รวมทั้งชีวิตของผู้คนด้วยนะครับ
จุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้คือทุ่งโปรงทองบ้านแสมผู้หมู่ที่เจ็ดเป็นจุดชมวิวที่สำคัญแห่งหนึ่งของตำบลปากน้ำประแสรวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และศึกษาเรียนรู้อย่างยั่งยืนซึ่งอยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลปากน้ำประแสร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อพัฒนาป่าชายเลนพื้นที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยอง ทุ่งโปรงทองมีพื้นที่ป่าชายเลนกว่า หกพัน ไร่ โดยนายชโลมวงทิมประธานชุมชนเทศบาลตำบลปากน้ำประแส ได้เป็นผู้ริเริ่มในการฟื้นฟู ถือเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญ เพราะสามารถยืนมองทิวทัศน์ของต้นโปรงได้รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา โดยเฉพาะยามเช้าเมื่อแสงแดดส่องกระทบ ทุ่งโปรงทองจะขับสีเหลืองทองออกมาอย่างสวยงามและนี่ก็ถือเป็นผลสำเร็จของชาวบ้านตำบลปากน้ำประแส ในการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการฟื้นฟูความเสื่อมโทรมของป่าชายเลนในอดีต ให้ได้ความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมา
ลุงเองอยากจะให้เยาวชนรุ่นหลังลุงเนี่ย รู้จัก ดูแลนะ มองเห็นความสำคัญของป่าเพราะป่าตรงเนี้ยคือเป็นสายเลือด สายเลือดของเราถ้าหมดป่าเราอยู่ได้ไหม ไม่ได้ถ้าป่าหมดเราอยู่ได้ไหมป่าเขาอยู่ได้ไหม ป่าเขาอยู่ได้ลุงอยู่ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกับว่า ทุกอย่างเยาวชนเราเนี่ย ช่วยกันปลูกป่าดูแลอย่าทำลาย หรือว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของความใกล้ตัวนะถ้าสิ่งแวดล้อมเราไม่ดีป่าเราก็ไม่ดีแล้วอีกอย่างป่าไม่ดีปั๊บสุขภาพเราก็ไม่ดีด้วยประเทศเราก็ไม่ดีไปด้วยอันนี้เราทำเนี่ยอยากจะให้ทำเพื่อ ไม่คิดถึงตัวเอง ให้คิดถึงในหลวงท่านเพราะในหลวงท่านทรงเหนื่อยมามาก เนี่ยเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณของท่านคือเยาวชนเราเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยต้องมาแทนลุงได้ให้ช่วยกันรักษาทุกพื้นป่าตรงเราตรงนี้ไว้ ให้มากที่สุดและให้นานที่สุด
นอกจากนี้ชาวบ้านตำบลปากน้ำประแสยังคงร่วมกันสืบสานประเพณีท้องถิ่น การทำบุญทอดผ้าป่ากลางน้ำ โดยจัดขึ้นทุกปีบริเวณอนุสรณ์เรือรบหลวงประแส ซึ่งถือเป็นงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่มีมากว่าร้อยปี ที่สำคัญจัดขึ้นเป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทย
ครับแล้วปอบุญรอดครับ ปอคนนี้ปอบุญรอดครับมามาทุกปีมาช่วยดูแลเรื่องท้องถิ่นครับ
และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของประเพณีทำบุญทอดพระป่ากลางน้ำค่ะ ที่ปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ซึ่งประเพณีนี้มีมากมีจัดขึ้นมากว่าร้อยกว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการขอขมาสายน้ำค่ะ เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ในที่นี้นะคะ ทำอาชีพชาวประมงและจะใช้ชีวิตอยู่กับสายน้ำค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนหม้อข้าวของชาวบ้านเลยทีเดียวค่ะ นอกจากประเพณีทำบุญในวันนี้แล้วนะคะ ยังมีการแข่งขันเรือยาวอีกด้วยค่ะ ซึ่งการแข่งขันเรือยาวในครั้งนี้นะคะ เป็นการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ประเพณีการทำบุญทอดผ้าป่ากลางน้ำของชาวบ้านตำบลปากน้ำประแส จัดขึ้นในวันเพ็ญเดือน สิบสอง หรือวันลอยกระทงของทุกปี สืบเนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง เรือจึงเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง เพื่อเป็นสิริมงคลจึงได้มีการทำบุญทอดผ้าป่ากันบนเรือ ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านที่ยังคงร่วมกันสืบสานประเพณีอันเก่าแก่นี้ไว้
อยากให้จัดไปเรื่อยๆ มันดีกับลูกหลานที่เกิดขึ้นมาใหม่ ก็จะได้รู้ว่าวัฒนธรรมไทยอ่ะมีอย่างนี้ ให้ลูกหลานที่ที่เกิดมาใหม่ แล้วก็โตขึ้นอ่ะ เขาจะได้สืบทอดต่อไปเรื่อยๆ
มันก็อยากให้มี ถ้าสืบทอดอยู่ได้ตลอดไปงี้ก็ดี
ให้มีไปเรื่อยๆ
อืม
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมการทอดผ้าป่ากลางน้ำแล้ว ประชาชนจะร่วมกิจกรรมการละเล่นแข่งขันเรือพาย ครั้งนี้เป็นการแข่งขันเรือพายรุ่น สามสิบสอง ฝีพาย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยการแสดงบนเวทีของชุมชน ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความคึกคัก
สนุกสนานดีครับเหมือนทางงานประเพณีของวัดป่ากลางน้ำที่มีแห่งเดียวในประแสเนี่ย
แล้วฝึกซ้อมกันมานานไหมคะระยะเวลา
เมื่อเรือเข้ามาจะมาซ้อมกันเมื่อใดกี่วันนะครับประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เพราะเพราะให้เป็นชาวเรือประมงด้วยกันพอแข่งพอจากเสร็จจาก จากทะเลก็มามาแข่งขันกันนะ
ก็สนุกดีครับ
คุณลุงอยู่ในทีมอะไรคะ
ทีมเรือราชบัลลังก์หรือพรพระเจ้าตากครับ อยากให้เยาวชนหันมาสนใจเรื่องการแข่งขันพายเรือในครั้งนี้นะครับ เพราะว่า อย่างน้อยมันก็ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง และก็ ลดละเลิกยาเสพติดทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับ
นอกจากนี้ในช่วงค่ำยังมีประเพณีที่ชาวบ้านเรียกกันว่าการชักผ้าป่า ซึ่งสืบเนื่องมาจากการทอดผ้าป่ากลางน้ำ แต่จะจัดขึ้นตามบ้านเรือนของชาวบ้าน โดยมีการจัดพุ่มผ้าป่าพร้อมอาหารแห้ง ใส่ถาดหรือผูกไว้กับกิ่งไม้หน้าบ้าน แล้วให้พระภิกษุที่นิมนต์มาจากวัดในตำบลปากน้ำประแส จับฉลากหมายเลขพุ่มผ้าป่า เมื่อได้หมายเลขจึงออกไปหาพุ่มผ้าป่าตามบ้านเรือน เพื่อทำพิธีชักพุ่มผ้าป่าต่อไป ด้วยวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำ เพราะสายน้ำเปรียบเสมือนสายเลือดในการดำรงชีวิต ชาวบ้านปากน้ำประแสจึงยังคงร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และวัฒนธรรมประเพณี ให้ลูกหลานได้มีโอกาสสัมผัสถึงความผูกพันในอดีต ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด รอยยิ้มและน้ำใจ ยังคงสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่มาเยือน ชุมชนปากน้ำประแส เรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนสมัยก่อนที่บรรพบุรุษเคยอยู่กันมา